ครับ เอาเมื่อนี้สิเดินทางออกเพิ่งออกจากบ้านนะครับเดินทางเมื่อนี้สิไปหาเสี่ยจวนนะครับ อ่าแต่ว่าพอไว้ก็ที่เอ่อช่องนี้บ่ได้ลงตัวเลขนะครับเด้อสิปี ไป ไปทางนำทางไปเรื่อยครับ เป็นการ ถ่ายทำการออกเดินทางเนาะครับเนาะ ถ่ายทำการออกเดินทางก็เลย ให้เห็นนะครับว่าออกจากบ้านมาแล้วเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้า เออ เมื่อวานยี่สิบแปด เมื่อนี้ยี่สิบเก้า อืมแม่นนี่ดอก <laughs> ลืมหลงมือหลงเว้นครับหลงมือหลงเว้น <laughs> เบิ่งไม่ก่อนสนะ อ่าวันที่ยี่สิบเก้าครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแม่นละ อืม อ่าสิไปสัมภาษณ์เสี่ยจวนนะครับเนาะไปหาแม่หอมหวน อ่าสัมภาษณ์เสี่ยจวนเมืองครับ ว่า เสี่ยจวนเพิ่นสิได้ตัวดีตัวใดนะครับว่าคืองวดที่แล้วกะอ่า พอไว้กระทักเพิ่นอยู่ด้วยครับว่าเพิ่นว่าเอาสามล้อเอาปลามาเทใส่หน้าบ้านเพิ่นน่ะ อ่าหน้าบ้านเพิ่น ก็เลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เพิ่นว่าบ้านเลขที่เก้าสิบว่าซั่นเออ พอไว้ก็ว่าโอ้ก็ บ่มันสิบ่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าบ่ว่าซั่นพอไว้ก็ทักเพิ่นอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าก็มันก็พลาดอยู่เนาะอืม มันมีปลาตายว่าซั่นปลาตายปลาเปลี่ยนว่าซั่นเพิ่นเก็บเอาแต่ปลาเปลี่ยนปลาตายเพิ่นถิ่มลงถังขยะว่าซั่นว่า เอา ไป อ่าระยะการออกเดินทางกลับไป เรื่อยๆนะครับอืมเรื่อยๆ นำ ทางนี่ละไป ออกจากซอยออกจากหยังกับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ บ่ไกลปานใดดอกครับ ประมาณจัก หกเจ็ดโลก็ฮอด ย่างย่างไก่ ประมาณโอ้ เกือบสิบโลอยู่ไหม <laughs> จากนี้ออกไปตลาดหนองบัวไฟแดงกะ สองกิโล จากไฟแดงออกไปทางของเมืองกะสองกิโล สี่กิโล จากไฟแดงไปฮอด บ้านแม่อมหวนก็สิประมาณจักห้ากิโล เก้ากิโลพุ่นละว่าเนาะ <laughs> ว่าแต่มันไกลๆเนาะมันแนวมันบ่ได้วัดระยะทางเทียออกเดินทางไปทุกมื้อครับ พอช่วงนี้มันใกล้ที่ เลขที่ออกแล้วครับต้องไป หาเอาไว้นะ เอาไว้บ่ใครออกเดินทางครับเพราะว่า ทุนทรัพย์หน่อย ก็เลย โดนๆมือสองมือออกข้างนึงมือสองมือออกข้างนึง ไปทุกมือบ่ได้ นัดเพิ่นเก้าโมงกว่าครับ เก้าโมงกว่าก็ไปฮอดก็พอดีละก็สิกลัวพอดีละเก้าโมง ประมาณเก้าโมงครึ่งก็ฮอดบ่เกินเก้าโมงสิบโมงแล้วว่าซั่นเออ ก็สิมัน เก้าโมงครึ่งก็สิฮอดดอกติ ส่งสิฟ้าวแหน่จักหน่อยละมื้อนี้ <laughs> เออ ว่าสิออกจากบ้านตั้งแต่ แปดโมง เออจนแปดโมงครึ่งค่อยได้ออกจากบ้าน เริ่มโหลดวิดีโอไว้เมื่อเช้านี่ครับ เริ่มโหลดวิดีโอไว้ ก็เลย export เอ็กหยังเรียบร้อยก็เลย เอ่อ ยังบ่แล้วซ้ำ ไปฮอดเพิ่นก็สิแล้วพอดีที่โหลดได้พอดี ส่วนเพิ่นสิมาเขาก็ตั้งกล้องตั้งหยังถ่าเพิ่นเนาะครับเนาะ เดินทางไป ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะครับ วันจันทร์ การ คนก็ สายมาแล้วแปดโมงเก้าโมงมาแล้วก็เข้าไปทำของทำงานหมด ยังเป็นมื้อทำงานอยู่บ่อีกบ่กี่มื้อก็สิเป็น เอ่อ เมื่อ สงกรานต์ล่ะครับปีนี้เฮาก็สิได้เที่ยวสงกรานต์นี่ดอกเนาะ เที่ยวสงกรานต์นี่ดอก ได้เที่ยวสงกรานต์แล้วเฮาก็ ผู้ มีทุนมีหยังก็สิพอได้อยู่ครับคันบ่บ่มีทุนนี่จักสิเฮ็ดหยังล่ะเอ้า อ่ะติดไฟแดงอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต่อไปสิเขาซอยกำนันเด้อครับบ้านนี้เขาซอยกำนันทะลุออก พุ่นละบ้านหนองใสครับ เออลืมเลยครับออกจากไฟแดงมาแล้วก็ลืมถ่าย <laughs> เอา ถ่ายต่อเดินทางต่อครับ ว่า เมื่อกี้นี้ คำลั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วไปเริ่มครับ เอ้ยเนาะ นี่แหละครับเฒ่ามาแล้วก็หลงหน้าหลงหลังคือเพิ่นว่าเนี่ยมันแม่นอีหลีเด้ หลงหน้าหลงหลังครับ โอ้เนาะ กักงักขับรถกะจักสิไปบ่ไป สามล้อทั้งรถใหญ่ทั้งมอเตอร์ไซค์ ต่างคนต่าง คิดเนาะครับเนาะ ความคิดมันบ่คือกันว่าล่ะ คนก็ว่าสิฟ้าวไปหยังวะ มันบ่ได้ฟ้าวดอกแต่ว่ามันเห็นงึกงักเฮ็ดให้เฮาขี่รถยากครับ อย่าลืมนะผู้ขี่ทางหน้านี่เฮ็ดคันรถเป็นงึกงักงักนี่ผู้ขี่รถนี่นำก้นนี่ขี่ยากเด้ครับ เดี๋ยวก็ งอกซ้ายงอกขวาอยู่ ผู้ขี่ทั้งหลังอ่ะอ่านใจบ่ถือว่าสิไปจังไดอะนะ เออพวกเฮาขี่รถทั้งหลังอะครับ ครับตามเข้าไปเนี่ยเฮาก็บ่ไปใกล้ดอกครับเออบางที่ซ่าบัดนี้เฮาก็แล่นเข้าไปใกล้ ซ่าก็ซ่าเกินน่ะนะ แต่ว่าเกียร์สองบ่เหยียบคันเร่งซั่นน่ะ เออพวกเฮาบัดเกียร์สองอยู่แต่บ่เหยียบคันเร่งมันไปใกล้เขา ว่าเฮาโดนมันไปเออคันเฮาสิแซงมาเพิ่นวืดไปเออแซงบ่ได้บัดนี้ครับอ่ามันก็เลยเฮ็ดให้ผู้ทั้งหลังขี่รถยากนะครับเนาะ กำลังขี่รถยาก ผู้บางคนก็ไฟเขียวล่ะ ไฟเขียวก็ลอยลอยอยู่หั่นแหละบ่ครับบ่ไปเออ นาก็ว่างจักเพิ่นสิลอยลอยหยังบัดคันทางหลังก็ย้านติดไฟแดงบัดนี้ เออ เออก็พยายามสิไปมันทันเงินบ่ล่ะเพราะเพราะว่ามันก็บ่อยากติดไฟแดงก็ได้เพราะว่าคันติดแต่ละที่ทีละสองนาทีสามนาที พวกคนก็ใจฮ้อนเกินไปบัดนี้ วืดวืดวาดวาด <laughs> ครับวืดวืดวาดวาด ปาดซ้ายปาดขวา ว่าเขาข้างข้างหน้าซ่าแท้ ซ่าโดยบ่มีสาเหตุบางคนก็ซ่าบ่มีสาเหตุนะครับ เออเฮ็ดให้คันทางหลังขี่ยากคือว่านั่นแหละ ครับน้ำกรดยากก็ลำบากการขับรถนะครับเนาะ ถ้า เขาไปแล้วเขาก็ไปตามเขาไปจังซั่นนะเออทิ้งช่วงระยะห่างก็จะห่างหลายนี่ห่างเป็น สามสี่ ช่วงรถก็บ่ไปจังซั่นนะครับ เอ่อผู้เขาย่านติดไฟแดงข้างหลังบางที่คนเขาก็รีบเนาะมันก็มีคนรีบคนบ่รีบ แต่คนบ่รีบมันติดสามเที่ยมันก็บ่เป็นหยังเด้ครับแต่คันติดสองเที่ยแล้วหงุดหงิดได้คนบาดนี้ รถจอดติดกันอยู่สี่คันคันที่ห้าติดไฟแดงสินะอืมมันน่าสิไปได้เบิดเจ็ดคันแปดคันสินะเออ คันที่ห้าดันติดเนี่ยเพราะว่าคันแรกมันออกตัวซ่าครับ ให้มันถาก็มันคุยอิหยังกันจะมันเฮ็ดอิหยังกันที่ไฟเขียวได้ตั้งสามวิยังพันออกอยู่สิ จนสี่วิค่อยขยับตัว ส่วนสิคันหลังสิขยิบขยับตัวได้ก็ จบก็เกือบสิบวิแล้วบัดสิบห้าวินึงเนาะครับเนาะมันก็ไปได้แค่นั้นนึงบัดนี้ <laughs> เออระยะไฟเขียวมันสิบห้าวิครับมันก็เลยได้ส่ำนั้น อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้คันหลังเขาหงุดหงิดนะครับเนาะ พอไอ้ก็เป็นคือกันครับ ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาไปได้ตั้งหลายแล้วค่อยโอ้ ห่างเป็นสามสี่ช่วงรถเข้าไป แต่ควาง แงกเบิ้งแล้วเขาไปไกลแล้วเนาะเออโอ้ยฟ้าเหยียบคันเร่งน้ำคันหลังเขาด่าครับด่าแล้วครับบนมันเขาด่า <laughs> โอ้เขาด่าแล้วครับ <laughs> โอ้ยกูเห็นฟ้าไปทำงานอยู่ก็สิว่าสัตว์ละ เลย บางที่เขาตีไฟเลี้ยวอยู่แมบแมบแมบยังไปต่อดากเบรกน้ำเขาอยู่กับมี่ครับบางคนเออ โอ้คันเขาตีไฟเลี้ยวหัวแมบแมบอยู่ข้างเขาสิเปลี่ยนเบนซ้ายออกช่องซ้ายบ้าง เขาก็ไปได้นี่ไปเครื่องเดียวครับว่าไปนะครับไปเครื่องเดียวไปจอดถ้าให้เขาเลี้ยวก่อนค่อยไป ซุ่มซ้ำหลังมากกับติดเนาะ <laughs> เราพูดพูดขับรถเนาะครับเนาะ คนเขามันคิดบ่คือกันนะคนคิดคือกันมันก็ ไป ทางเดียวกันอ่อนหลอดแล้วเนาะ ความคิดมันบ่คือกันต่างคนต่างคิดคือว่า ต่างคนต่างมีความคิดคิดบ่คือกัน คิดคือกันประเทศไทยเจริญแล้วครับ พม่าเห็นบ่ครับเขาคิดคือกัน อย่างว่าว่ามีคนออกทหารจากคนครับพม่าน่ะ ประชาชนบ่ว่าข้าราชการ ไอ้ก็ยังเป็นบางส่วนเอ่อ พวก วิสาหกิจเอียงต่างๆเขาออกเดินขบวนพร้อมกันหมดเลยครับ เป็นอัมพาตเลยเขาบ่ทำงานกันครับ บ่ทำงานกันครับ เห็นว่าพม่าเขาเป็นครับคนไทยมันบ่เป็น <laughs> โอ้ยบอกไปว่ามาเขาการเมือง <laughs> เออเอาเมื่อนี้ถนนโล่งดีดีครับ <coughs> ถนนโล่งดีขนาดเลย คนก็ นิ่งเนี่ยครับบ่เที่ยวเด้เพราะว่าเอาเก็บเงินไว้เที่ยวสงกรานต์ สงกรานต์นี่จะไปไสน้อคิดในใจอยู่เด้เพราะไว้ก็คิดคือกันอยู่ครับว่าสงกรานต์สิไปไส คิดว่าสงกรานต์นี่ <coughs> คิด ไปหาหม่องเที่ยวบ่คิดไปหาหม่องหยังคิดไปหาหม่องเที่ยวเนาะครับเนาะ เพราะว่าสงกรานต์เท่ากับ สองปี ค่อยมีเทื่อหนึ่งครับ <laughs> ปีที่แล้วเว้นวรรคเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็ไปเที่ยวกะคือสิ เอ่อม่วนกันได้ดอก เอา อันนี้ก็เขาเขาฮอด บ้านน้องใสเด้อครับเด้อพอไหวก็เริ่มบอกทางมาเลยเบิ่งระยะการทางคุยแต่เรื่องอื่น <laughs> เออคุยแต่เรื่องอื่น อ่าเขาฮอดบ้านน้องใสแล้วครับเพราะว่า ไป พอไว้สิไปอ่าสำนักแม่หอมหวนครับปูชีปะขาวแม่หอมหวน นะอ่าเพราะว่านัดกับเสี่ยจวนเพิ่นอยู่หั่น พอโทรไปหาแม่หอมหวนเพิ่นบ่รับโทรศัพท์ครับเนาะ เพิ่นก็คงสิยากอิหยังเพิ่นอยู่หั่นล่ะ บ่มีแต่สิ อันเดียวเพราะว่า แต่ละคนก็ยาก งานไผงานมันครับ บ่ได้จ้องแต่สิมาเฮ็ดแต่อย่างเดียวเนาะ คือบ่ไหวบ่มีเวียกมีงานอิหยังนี่จ้องเอาแต่อย่างเดียวเด้บ่ไหวนี่ <laughs> คิดว่าสิมีเงินไสน้อเติมน้ำมันไปมื้อนี้พุ่นแล้วมีคิดอย่างเดียวแล้วครับ เอาเงินไสน้อเติมน้ำมันไป หาโชคหาลาภว่า คิดอยู่ซั่นล่ะว่า คันอยู่บ้านมันหงุดหงิดเด้ครับ มันอยู่ผู้เดียวบ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับอยู่บ้านมันหงุดหงิดเป็น เอ่อ คนแนวคนเคยไปเนาะเว้าตามยังไงว่าคนเคยไปเฮาสิมาพักอยู่บ้าน อยู่บ้านเฮาต้องมีแนวเฮ็ด ผู้ใดมีบ้านสวนบ้านหยังก็ไปกอกๆแก๊กๆน้ำสวนน้ำต้นไม้ต้นไหลหดต้นไม้เสียหญ้าจังซั่นนะครับเนาะ เอ่อได้มื้อละว่าสองว่าก็ยังดีเออ แต่พอไหวนี่ออกเดินทาง เป็นชีพจรลงเท้าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ครับ ตั้งแต่ตั้งแต่น้อย จนเฒ่า <laughs> เอ้ย มันบ่แม่นใหญ่ธรรมดาจนเฒ่า <laughs> จนตานุ่มน้อย จนเหลือจนนุ่มเหลือหน่อยครับเออจนตาน้อยจนนุ่มเหลือหน่อย เหลือหน่อยลงเลยลงนับถอยหลังมาได้สิบปีแล้วเด้ครับเด้อ ฮอดห้าสิบปีปุ๊บก็นับถอยหลังเลยครับบัดนี้ บ่กลับไปบ่ฮอดหนึ่งดอกครับมันจักสิฮอดไสบ่นี่ นับถอยหลังได้เท่าใดมันก็ ถึงวางถึงข้าวมันก็ต้องจากโลกนี้ไปเนาะครับเนาะเอานี่เฮาเฮาเว้าเรื่อง ชีวิตคนนะครับมันมันสั้นมันบ่ ยืนยาว ความสุขที่เฮาหาได้ทางใจ เฮาหาความสุขได้ทางใจหาความสุขได้ทางกาย พยายามรักษาเอาไว้ความสุขนะครับเด้อ รักษาความดีเอาไว้บ่รักษาความสุขความสุขก็รักษาไว้ความดีก็รักษาเอาไว้ ความตายนี่แขนข้อตัวบักยาง เอาแต่รักษาความดีไว้ สะสมความดีไว้ความดีนั่นแหละสิไปนำเฮาครับ บุญเท่านั้นน่ะที่ไปนำเฮาครับ สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย ศีลเท่านั้นที่สินำทางสู่เฮาไปสู่สุคติยันติ ศีลเท่านั้นที่สิให้เฮามีโภคทรัพย์โภคทรัพย์นี่บ่เป็นทรัพย์ภายนอกนะครับเป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในได้แก่ศีลทานบารมีครับ เฮาก็มีทรัพย์ภายในติดตัวไปความดีไปสิพาเฮาไปสู่สุคติยันติ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ตรัสมาไว้ครับ ตัดสมานะครับ ตัดมาไว้ตัด พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นะครับเนาะ สิเป็น ความดีสองทางเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าผู้ใดบรรลุได้ก็เข้าพระนิพพานได้ก็ การเวียนว่ายตายเกิดก็หลายอีก พันกัป ล้านกัปเขาเขาสิมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครับ บ่แม่นสิมาบ่มาเกิดเด้ก็สิมาเกิดอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าให้เบิดบุญบารมีก่อน ก็สิได้มาสร้าง สร้างความดีอีกนะผู้ใดมีความ ผู้ใด มีความดีใน สันดานแล้วก็สิได้สร้างความดีต่อไปถ้าผู้ใดมีความชั่วในสันดานก็กลับมาก็มาทำบาปทำกรรมไปครับ พวกเขาก็ พยายามสร้างกรรมดีเอาไว้ครับ พยายามสร้างกรรมดีเอาไว้ให้ติดตัวเข้าไปทุกภพทุกชาติ เอาสิมีความดีพอไหวนี่ขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนทุกคนครับ มาหาเลขหาหวยนี่ก็ได้เลขได้หวยก็เอาไปเป็นสะพานบุญนะครับ ทั้งสะพานบุญให้กับทุกคนทุกคนคนครับเอาอันนี้ก็ฮอดทางแยกเข้าบ้านแม่หอมหวนแล้วครับ บ่ได้โทรมาหาเพิ่นแต่เช้าซะแม่มื้อนี้ก็ได้ แต่เพิ่นอยู่บ่บ่นี่ <laughs> เจ้าของมาก็มาโลดที่จากมาก็มาโลด บ่เคย นัดเพิ่นล่วงหน้าจักเที่ย <laughs> ที่มีผู้อยู่ดอกติ เออ มีคมมีหยังอยู่ดอก
ผู้ใดเข้ามาแล้วเข้ามาเบิ่งของคลิปพ่อไหวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวด้วยครับเด้อพ่อไหวสิมีคลิปใหม่ๆพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่อยู่เรื่อยๆครับ
เอาเฮ็ดทางเฮ็ดหยังเข้าไปนี่เนาะครับเนาะ
อ่าลงการท่องเที่ยวนะครับเนาะเที่ยวก็สิมีการบอกตัวเลขบอก
จอดนี้คือว่า
ไปหยังไปพร้อมคันคันมักเลขอีดีก็ไปเบิ่ง
โอ้คือยังงอกนี่เนาะแม่หอมหวนนี่เนาะ
ช่อง ไสว Channel นะครับเด้อหรือพ่อไหวคนเดิมนะครับพิมพ์เข้าไปพิมพ์เข้าไปว่าพ่อไหว
จอดนี่แหละครับ
ไสว Channel แล้วก็พ่อไหวคนเดิมนะครับเด้อ
พอสิมีห่ม
อ่าสิได้ตัวเลขมาฝากนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปอยู่ดอก อ้าวถึงบ้านหอมหวนแล้วครับ